ลงข่าวทั้งน้ำตาในการที่เกิดระเบิดขึ้นในใจกลางเมือง นะครับแรงระเบิดนี่สามารถสั่นสะเทือนไปถึงแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งเป็นแม่น้ำเส้นหลักใหญ่มีชุมชนอยู่ที่นั่นหลายพันชุมชนทีเดียวนะครับ
ครับผม
จริงๆแล้วนี่แอมโมเนียไนเตรตประมาณ สองแสน กว่าตันนี่
แล้วนะครับอะอะไรนะครับ
กูจำไม่ได้
ขออีกทีครับ
แอมโมเนียไนเตรต
อ๋อ
อ่าครับผมประมาณ
ซึ่งเป็นสาร
ประมาณ
ผสมประมาณ สองแสน ตัน
สองแสนตันครับผม
เกิดระเบิดขึ้นนะครับ
ผสมกับอะไรครับ
ผสมกับ ขี้ฮะซึ่งเขาเอามาผลิตเป็น ยูเรีย
อ่า
ขี้นี่เมื่อเอามาหมักนี่ก็จะเกิดเป็นก๊าซเหลวชนิดหนึ่ง
ครับผม ใช่ครับเรียกว่า
มันเป็นก๊าซคล้ายๆก๊าซมีเทน
อ่า
มีฤทธิ์มี
นะเปล่า
กรดแล้วก็ทำให้สามารถติดไฟได้สามารถ
อืม
สันดาปกับออกซิเจนแล้วก็กลายเป็นระเบิดได้
อะอะไรครับ
นะครับซึ่งอันตราย
ช่วยช่วยขยาย ช่วยขยายความหมายของคำว่า อะไรเมื่อกี้นะครับ สันดาบ สันดาบ
สันดาบนะฮะสันดาบมันก็เหมือนกับสันดานนี่แหละครับสันดานเลวทรามหยาบคาย
อ่า ทำไมต้องหันไปทางนั้นด้วยครับ
อ่ามันกำลังเล่นมุกอยู่โทรศัพท์เข้า แขกก็เลยไปสนใจมันโทรศัพท์ก่อน กูก็เลยไม่มีอารมณ์
เอาเรื่องมุกของมัคคทายกมา
อ่าข้าเป็น
สัมภาษณ์เลย
นี่เหรอกันนี่ไปลากอ่ะ
มุกมัคคทายก
มักกะทายกวัดอ่ามันมีขายเงาะ
ขายเงาะ
อ่า
อันนี้ขายก๋วยเตี๋ยว
อ่
ขายก๋วยเตี๋ย
เงาะ
า
ว
โรงเรียนเด้อัน
อ๋อ
อ๋อเงาะโรงเรียน
นี้ขายเงาะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ภาคเรือ
ขายก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
อันนั้นก็
อ๋อ
เอาร่วมกันเลยบอกฮะ
อันนั้นเพลงแรป
อ๋อครับผม
แรปเตอร์ แล้วก็มันมีขายอันนั้นนี่ขายตำบักฮง
อืม
อ่า
อืม
แล้วแต่เขาสิขายอย่างนะขยับว่า
อ่าอ่า
อ๋อครับผม
อ่ามักกะทายกวัดเนี่ย
ครับผมอ่า
อืม
อ่าเริ่มจากเงาะอันนี้เป็นเงาะเด้อฮะ
อืม
เอาไปสายเงาะ
อ่าแล้วล่ะ
อ๋อ
ไอ้นั่งจะขายนั่นเด้อ ขายอ่า ไอ้ยังกระลาลอตเตอรี่ เออขายลอตเตอรี่เอาละครับพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย
อ่า
เอ่อ
ฉบับละแปดสิบบาทแปดสิบบาทแล้วว่าเจ้าเจ้าเบ้าเลยเด้อ
อ่าเงาะครับเงาะครับเงาะเงาะครับเงาะ
ลูกสิ้นเด้อ
เจ้าเบ้าเลย
เงาะครับเงาะ
ลูกสิ้น
มืออื่นเนอะมืออื่นรวยมืออื่นรวยเด้อ
เงาะหวานหวาน เงาะหวานหวาน
ฉบับละแปดสิบบาทแปดสิบบาทเท่านั้น
เงาะโรงเรียนหวานหวานโรงเรียนเงาะโรงเรียน
หนูจะกลับบ้านแล้วแปดสิบบาทแล้วล่ะ
โลละสิบขีดสิบขีด
สวัสดีครับเจริญพรญาติโยมปิดทองฝังลูกนิมิตปีนี้วัดของเราได้อัญเชิญ
เงาะครับเงาะเงาะหวานหวานเงาะโรงเรียน
ลูกนิมิตหยกเป็นลูกนิมิตที่มาเอาทีละคนได้ไหมล่ะ
หวานอร่อย
เออทีละคนก่อนเอามาเงาะมาเอาแต่เงาะ
ทีละคน
เอา
ลูกนิมิตหยกของเราเป็นลูกนิมิตที่มาจากประเทศพม่ามากราบมาไหว้อธิษฐาน
เงาะครับเงาะ เงาะหวานหวาน เงาะอร่อยอร่อย
มาปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะโยมนะลูกนิมิตของเราก็ลูกนิมิตของเราก็กรอบกรอบ
เงาะหวานหวาน กรอบกรอบ หวานหวานเงาะโรงเรียน
มันเป็นจังหวะเป็นจังหวะ
มันมันมันบ่เป็นจังหวะเนาะ
อ่า เป็นจังหวะ
มัน
เจ้าจังหวะเงาะโรงเรียนหวานร่อนกรอบ เงาะของเราสามโลสิบสามโลสิบนะเลขเข้ามาครับเงาะของเราสามโลสิบให้เป็นจังหวะ
อ๋อ อืม อ๋อ
เอาไหม
อ่า
ไม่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 
อ่าเออจบเนี่ยก่อนเจ้าจะขายลอตเตอ
เ
อ่า
รี่
ออ
หนูมาจากจังหวัดเลย
เงาะครับเงาะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เอา
หนูมาจากจังหวัดเลย
หนูมาจากจังหวัดเลย
มาขายลอตเตอรี่
มาขายลอตเตอรี่
มามามืออื่นก็รวยละพี่น้อง
มามามืออื่นก็รวยละพี่
อืม
อ่าอุดหนุ่มส่งเสริมกันเด้อฉบับละแปด
น้อง
อืม
สิบบาทเท่านั้นหวยสุดก็มี เด้ออย่า
อืม
อุดหนุนกันเด้อ
เว้าสิเว้าเลยเด้ออ่า
อุดหนุนกันเด้อ
เอาเอาเจ้าก่อนดีกว่า
เอา
เจ้าวันนี้จะฟ้าเว้า เอาเจ้าก่อนเด้อ
ค่ะ
ปิดทองฝังลูกนิมิตปีนี้